อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องครับนะครับ อยู่ทงพี่น้องครับอยู่ทงนะครับ เช้านี้ก็อยู่ทง ตะเว็นบ่ขึ้นพี่น้องเนื่องจากมีเมฆคลุม เต็มพื้นที่เลยพี่น้องครับหมายถึงว่า มื้อนี้มีเมฆบดนะครับ อากาศกำลังดีพี่น้องครับ พอดีละได้เลิก เสียหญ้าได้หลายคลองขึ้นเนาะพี่น้องเนาะปกติคนบ้านนาเสียคลองเดียว นะครับเพราะว่าตอนเช้าก็ต้องมา เฮ็ดนี่นะพี่น้องครับ หดผักพี่น้องครับหดผักซั่วสิแล้วซั่วสิหยัง มันก็เลยเฮ็ดให้ได้เสียหญ้าน้อยลงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับถ้าเราบ่หดผักก็ ย้านมันตายพี่น้องครับ หดซ้ำฮอด เขาเรียกมุมแล้งมุมแล้งพี่น้องครับ หดซ้ำมุมแล้ง พอหมดหน้าแล้งไปนี่ก็สิ เข้าสู่หน้าฝนก็สิไคแหน่ล่ะพี่น้องบัดนี้พอฮอดหน้าฝนแล้วก็ ส่วงแล้วเพราะว่าหยังว่าติ หน้าฝนก็ มีฝน มีหยังเราก็สบายใจได้แล้ว อันนี้สองหลุมหนึ่ง สองเดี๋ยวหาต้นไม้มาลงพี่น้องเพราะว่า เบี้ยบักเขือก็เหลือ นะครับ เดี๋ยวหา เอาบักเขือมาลง นำตรงนี้เพราะว่าเนื่องจากว่า บักเขือมันอยู่ในแปลงแล้วมัน ใหญ่เต็มที่แล้วครับฟ้าวเอาลงดีกว่า มื้อนี้อากาศกำลังดี จัดเบี้ยบักเขือก่อนพี่น้องครับ โอ้คันบ่มีแดดแบบนี้นี่ คือจั่งสิ เสียหญ้าส่วงอยู่พี่น้องแต่ว่าคันฝนมานี่คือจั่งสิบ่โอเคปานใดเพราะว่าเสียหญ้าทันแล้วพี่น้องครับเหลืออีกตั้งสองแปลง อ่ะพี่น้องคือแล้วมื้อนี้ น่าสิเก็บผักบุ้งไปได้จักหน่อยเนาะเริ่มยาวแล้วผักบุ้งพี่น้องครับ ผักบุ้งแล้วก็ ชีหอมชีลาวนิดนึง นะครับโหระพาเดี๋ยวหาเบิ่งให้ยายก่อนเพราะว่ายายบอกว่าฝากเอาโหระพามานำครับพี่น้อง แต่ว่าโหระพามันกำลังยาว มันทันได้งามปานใดครับ จั่งใดเดี๋ยวส่องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งหลังจากเรารดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้บรรยากาศ ดีจริงพี่น้อง ลมว่อยๆเลยช่วงนี้นะครับ เป็นช่วง แดดบดพี่น้องครับ แดดบดอย่างดีเลยนะครับ เหมาะกับการ เสียหญ้ามันพี่น้องเนาะนะครับ แดดบดแบบนี้น่าสิได้หลายคลองอยู่นะครับ เพิ่งรดน้ำแล้วเมื่อกี้พี่น้องครับ เอาเฉพาะ แปลงผัก กับปลูกกับย้ายบักเขือลงแปลงอีกนิดหนึ่งให้มันหมดเนาะพี่น้องเนาะ หาหม้องย้ายบักเขืออยู่นี่พี่น้อง บักหุ่งก็ย้ายมาเอาหม้องบ่เป็นตารอดก็รอดตั่วพี่น้องครับ เป็นต้นอยู่ พู้นหม้องอยู่ไกลๆพู้น คาดหวังว่าสิรอดผัดบ่รอดเอ้า แสดงว่านกตัวนี้มาเฮ็ดรังอยู่นี่เดะนี่ นี่ๆบินเข้าบินออกอยู่หม้องนี้พี่น้องครับ ส่องเบิ่งเพิ่นจักหน่อยดู นี่พี่น้อง บินออกบินเข้าอยู่แถวนี้แหม ว่ามันเพิ่นลอยมาเฮ็ดรังติ หรือมากินอัน ไอ้เขาเอิ้น เม็ดมะระพี่น้องครับ เพราะว่านกมันสิมักกินเม็ดมะระมันหวานว่าซั่น ตามที่ได้ยินมาเดะนี่ เม็ดมะระมันหวานกินแล้วมันก็เป็น เอาไปไข่ไว้หม้องอื่นเนาะ แล้วก็ เขาก็เลยเอิ้นมะระขี้นกติพี่น้อง โอ้ ใกล้สิได้เวลาเก็บเม็ดแล้วเดะนี่พี่น้องเบิ่งดู นะ เก็บเม็ดพันธุ์พี่น้องครับ คนบ้านนาปล่อยมันแห้งถิ่มแล้วมันก็ เป็นแบบนี้พี่น้องครับ นี่ พร้อมที่จะเก็บ เดี๋ยวคนบ้านนาก็ต้องมานำหาพี่น้องครับ อยู่แถวนี้ล่ะ ว่าได้เหี่ยลงแถวนี้เราก็มานำเก็บเอา พอมันแห้งแล้วนี่พี่น้องครับนี่ หดไปหดมาก็สิกลายเป็นรุ่นใหม่ไปอีกเนาะ โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวจั่งมานำเก็บอีกเทื่อนึง มื้อนี้เสียหญ้ามันให้มันแล้วก่อนพี่น้องครับ เฮาได้แล้วจักคองนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ ฝั่งทางพุ้นบ่ค่อยมีหญ้าป้องพี่น้องครับ เป็นไปได้ว่าอาจสิ ดันเอาในมื้อที่ฮ่มๆจั่งซี้ล่ะ ให้มันแล้วไปเลยเนาะ อ่ะ พี่น้องไป ลุยกัน เอาพี่น้องครับ หลังจาก หดผัก หดพืชผักเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาลุยอยู่แปลงมันต่อไปพี่น้องครับ นี่แปลงมันที่คนบ้านนาลงแปลงนี้ก่อนหมู่ เพราะว่าแปลงนี้ที่เป็นหญ้า เขาเรียกว่าหญ้าหวายพี่น้องครับ อุดมไปด้วยหญ้าหวายล้วนๆเลยพี่น้องนี่ นะครับ มีแต่หญ้าหวายพี่น้องครับ โดยส่วนใหญ่ นะครับ คนบ้านนาได้ลงแปลงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ โซนที่เป็นหญ้าหวายนี่หมดแล้วพี่น้อง ก็สิเหลือแต่หญ้าเล็กๆน้อยๆ หญ้าแพรกเนาะ อาจสิมีอยู่หญ้าหวาย แต่ก็บ่หลายท่อ สี่ห้าร่องที่แล้วเนาะ ที่เหลือนี่ก็คือห่างๆมีแหมพี่น้อง ก็สิได้ย่างเร็วขึ้นบัดนี้นะครับ คิดว่ามื้อนี้ก็สิดันเอาหม่องนี้ให้ได้จักเคิ่งหนึ่งหรือแล้วเลยยิ่งดีพี่น้องครับ อ่ะ โอ้ แต่ว่า แตงในร่องมันคนบ้านนาคือจั่งที่ บ่ประสบผลสำเร็จดอกพี่น้อง เบิ่งแล้วนะครับ อันนี้เป็นปีครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่คนบ้านนาหัดเฮ็ด แตงในร่องมันนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือ เรื่องของน้ำพี่น้องครับ เฮาหดน้ำบ่ทันนะครับ ขึ้นน้ำบ่ทัน เว้าง่ายว่า หดน้ำบ่ทันบัดนี้ แตงมันก็อยากใหญ่อยู่ แต่ว่ามันบ่มีน้ำเห็นบ่ มันก็ฟ้าวออกดอกออกหมาก ซึ่งก็เบิ่งแล้วมันบ่สมบูรณ์ดอกพี่น้องครับ จั่งใดก็บ่สมบูรณ์ นะครับ ต้องหมั่นมาหดน้ำเอาพี่น้องนี่ อันนี้เริ่มใหญ่แล้ว อันนี้อาจสิหดน้ำเอาเลี้ยงเอาพี่น้องครับ พอดีละได้ หดมันไปในตัว มันก็ได้โอกาสกับไอ้ เฮาหยอดน้ำไปนำเนาะพี่น้องครับ เผื่อมันใหญ่ อันนี้คือมันที่สามพี่น้อง สามแล้ว อ่ะ เดี๋ยวคนบ้านนาจัดการกับ หญ้าหวายในร่องมันมื้อนี้ก่อนพี่น้องครับ ว่าสิได้หลายส่ำใด เพราะว่าทางพุ้นมันบ่เกิดอยู่แล้วนะครับ มันก็สิสามารถเฮ็ดได้เร็วขึ้น และประจวบกับมื้อนี้ พี่น้องสังเกตท้องฟ้าบ่มีตะเว็นนะครับ เย็นดีพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดคนบ้านนาเสียหญ้าก่อนพี่น้อง โอ้ย หมากนี่ หมากที่เอาบ่ทันแล้วพี่น้องนี่นะครับ เอาบ่ทันเพิ่นก็เลยใหญ่เลยนะครับ ผู้ใดอยากได้บอกเลยครับนี่ หลายแฮง แม่นบวบครับ บวบอันนี้แซ่บพี่น้องครับนี่ ผัดใส่ไข่โคตรแซ่บเลย แต่คนบ้านนา ซุมนี้คือคนบ้านนาเอาบ่ทัน เก็บบ่เป็นว่าง่าย ช่วงแรกๆที่มันออกหมาก ถ่าให้มันใหญ่ว่าซั่น มามื้อใหม่มันผัดแก่เลยพี่น้องครับ จากว่าที่ถ่าให้มันใหญ่มันแก่เลย ก็เลยกลายเป็นบวบแบบนี้ อันนี้คือมีแต่เม็ดพันธุ์อะไรอยู่ในนี่ คนบ้านนาเก็บไว้สำหรับปีต่อไปครับ ปีต่อไปก็คือปีนี้แหละพี่น้อง 67 นะครับ ฮอดแล้วนะครับ ก็ฝนมาก็น่าสิได้ลง เขาเรียกว่าลงเม็ดอีกเทื่อนึงพี่น้อง อันนี้ก็พอแกงแล้วพี่น้องนี่ เก็บไปนำอยู่มื้อนี้ บักถั่วพอหดน้ำก็เป็นหมากอีกพี่น้อง บ่เป็นตาเอามาปุ๋ยมาใส่อีกอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ เดี๋ยวคนบ้านนามาบำรุงเอาอีกก่อน ว่าหันทิ้งช่วงไปนึกว่าเพิ่นหมดรุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเอาปุ๋ยมาบำรุงเอาอีกนิดนึงนะครับ พอได้ตำจักครกสองครกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นะครับ เอาแฟงนี่ก็แก่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวต้องเก็บออก เพราะว่าเอาไว้ เดี๋ยวถิ่มเอาหมากพันธุ์จักหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวเอาเลือกก่อนพี่น้องครับ ว่าสิเอาหมากใดเป็นพันธุ์ หมากสวยๆนะพี่น้อง หมากนี่สวย เดี๋ยวเอาหมากนี่เป็นพันธุ์ก็ได้พี่น้อง เอาเป็นพันธุ์จักหมากหนึ่ง นอกนั้นเอาสองหมากก็ได้พี่น้อง ได้แล้วสองหมากนะครับ หมดแล้วล่ะ หมดรุ่นแล้วเนาะ คนบ้านนาเบิ่งแล้ว ตัดออกแปรหมดแล้ว เหลืออยู่สองหมากล่ะหลักๆ อันอื่นสิเป็นหมากน้อย บ่ค่อยงาม เดี๋ยวก็สิได้หย่อนออกพี่น้อง เว้าอีหลีบ่แม่นหยังเด้ เซาเมื่อยพี่น้องครับ เซาเมื่อยจากที่หดผักเมื่อกี้นะครับ บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง พู้นแต่ไฮ่นา คันนาคันพุ้น สุดแดนของนามานะครับ มานำทางลงนี่ไปเรื่อยๆพุ้นพี่น้องครับ คันคูทางเทิงอีกสองโอเอซิสที่คนบ้านนาเฮ็ดไว้นะครับ จุดเริ่มต้น แล้วก็สิมีต้นไม้ใหญ่เกิดขึ้นพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเอาแล้วกันนะครับ ก็ตรงนั้นก็จนไปฮอดพุ้นนะครับ แปลงพุ้นแล้วก็อ้อมไปไฮ่นาไฮ่พุ้นพี่น้องครับ ไฮ่นาไฮ่นี่ คันแดน ปีนี้มันได้แค่นี้เคิ่งทางนะครับ ปีต่อไปก็ลงให้สุดพี่น้องครับ ถ้ามีทุนมีฮอนก็วางสายยางไปเลยครับ เฮ็ดน้ำหยดให้เพิ่นนะครับ คือกัน ตรงนั้นก็สิปู๊ดไปสุดพุ้นครับน้อง เน้นกล้วยนะ เน้นกล้วยก็สิเน้นกล้วยกับพริกกับบักพริกบักเขือเนาะ พวกที่เห็นแล้วกินได้ทันที แล้วก็ต้นไม้ยืนต้นบางชนิดที่บ่สูงมากนัก คนบ้านนาก็สิลง มีทุนก็สิวางสายยางฟรึดไปครับ เพิ่มขนาดคันนาให้ใหญ่ขึ้น น่าสิโอเคพี่น้องครับ อ่ะ เว้าไปหลายมันก็สิยายโพดพี่น้อง ลุยกันดีกว่านะครับ เสียหญ้าครับ อันที่เห็นๆเป็นปัจจุบันที่สุด คือเสียหญ้าครับ คันเสียหญ้าบ่แล้วครับ มันก็บ่ได้หยังพี่น้อง มันก็ใกล้น้ำอยู่เด้ล่ะ หรือว่า ติ ติ ส่ำใดมันบ่ตรง
ต้นน้อย
ข้าวขึ้นเบิ่งดู
นี่ไข่ตรง
อ๋อ เออ มันก็ทันได้อ้วนคักเนาะ
มันบ่ทันได้อ้วนคัก
จริงๆ มันต้องใหญ่กว่านี้อีก
จ้า แม่น
พู้นต้นหนึ่ง ต้นน้อยๆ นั่นเห็นอยู่ แต่ทางนั้นน่ะสิตรง เพราะมันเป็นหลายฮังแล้ว
ทางบ่
นั่นเด้ เดี๋ยวเห็นอยู่น่ะ
จ้า
มันเป็นโดนแล้วนะ
มันเป็นโดนแล้ว